สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับช่อง PANKANOK เองนะครับเราอยู่ใน Minecraft ครับเป็นบ้านของ PANKANOK สวัสดีครับ PANKANOK
สวัสดีครับ
PANKANOK เราจะพาเราไปเที่ยวไหนครับวันนี้
วันนี้เราจะมารีวิวเมืองนี้กันนะคะ
ได้ครับให้เวลา PANKANOK 10 นาทีในการรีวิวเมืองนะครับ
วันนี้ถ้าอ้าว
ป๊าป๊ากำลังโหลดอยู่ครับผม
โอเคถ้าเราโหลดถ้าเราก็จะสร้างอะไรด้วยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสนามบิน
มาแล้วครับ หุยพี่นกเลี้ยงไก่เหรอไก่หรือเป็ดเนี่ย
ไก่
ไก่เหรอหน้าตาไม่ปาก
ไม่รู้ว่าไก่ใครนั้นน่าจะเป็นไก่ของแมปอยู่แล้วครับ
เหรอ
ใช่ครับเป็นไก่
อ๋อนี่ครับนี่คือ PANKANOK PANKANOK กำลังจะพาเราไป PANKANOK มาสวัสดีเพื่อนๆก่อนเร็ว อยู่ไหน PANKANOK อยู่ไหนแล้วดูดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ PANKANOK เอง PANKANOK ใส่ชุดหล่อมากเลย
นี่
นี่เป็นเสื้อกันหนาวใช่ไหม
ป๊าป๊าดูไว้นะ
ครับผมดูอะไร เกาหลังเหรอ
ไม่ใช่ป๊าป๊าดูดีๆ
เอาดิ อะไรวะ
เห็นไหมเห็นไหมพี่หน่อยเอาทำท่า
ทำท่าอะไร
เนี่ยดูนะดูนะป๊าดูนะ
เอาดิทำดิ ทำท่าอะไรวะ เฮ้ยมีตัว monster มาข้างหลังพี่โหนกจัดการดิ ข้างหลังตัวเขียวๆมันกำลังจะกินแกะแล้ว
เฮ้ย
นี่เนี่ยเฮ้ยโอ้โหมันตายเลยทีเดียว อ่ะปะจะพาไปดูอะไรจ๊ะวันนี้
นี่เราจะมา รีวิวเมืองแล้วก็สร้างเมืองกันนะครับในเกม
โอเค
Roblox นะ
PANKANOK หายไปไหนวะเนี่ยไปกัน
นี่ครับอยู่ตรงสนามบิน
อ๋อไปนู่นแล้วป้าป้าต้องขึ้นแมงบนใช่ไหม
นี่ครับนี่ก็จะเป็นจุดนี่คือจุดที่นี่ก็จะเป็นสนามบินนะครับเดี๋ยว
นี่คืออะไร อ๋อนี่คือ airport
ใช่นะครับเดี๋ยวพามาดูข้างในเลยดีกว่านะครับ
ห้อง อันนี้คืออะไรห้องผู้โดยสาร
ไม่ใช่ <laughs> ห้องผู้โดยสารไม่ใช่ นี่ป๊าป๊าดูนี่มาดูนี่ข้างใน
ครับ
นี่ก็จะเป็นที่ตรวจกระเป๋านะครับแล้วก็มีที่ตรวจ
อ๋อ นี่ที่ตัวกระเป๋าแล้วครับ
ข้างใน
เข้ามาข้างในก็เป็นอะไรครับ
ที่ตรวจอะไรกันเลยครับโอ้จำไม่ค่อยได้นะครับที่ตรวจ ที่ตรวจสิ่งของตามอาการนะครับนี่ก็จะเป็น พนักงานสามารถมาเอาของมาให้เราได้นะครับนะแล้วตรงนี้ นี่ก็จะเป็นที่เครื่องสแกนนะครับ
อ๋อนี่เครื่องสแกน
สแกน
แล้วเสร็จแล้วไปไหนต่อครับ
นี่ก็จะเป็นจุดอ้าวแล้วทำไมมันพังเนี่ย
อะไรอ่ะ
ผมจะต้องอันนี้ก็จะเป็นจุดเอาตั๋วนะครับจุดเอาตั๋ว
ไหนว่าจุดเอาตัวพระกระโดดอ๋อนี่จุดเอาตัว
นี่นะครับ ผมขอไอ้นี่ก่อนนะครับแป๊บนึง
แล้วป๊าเดินข้ามไปไม่ได้วะ เอาตั๋วเสร็จก็ไปขึ้นเครื่องบินนะ
ใช่ครับไปออกไปขึ้นเครื่องบินเลยครับเครื่องบินเดี๋ยวพาไปดูเครื่องบินนะครับ นี่นะครับออกทางประตูหลังนะครับ
ไหนอ่ะ
ออกทางประตูหลังครับ
แต่พี่หนกอย่าลืมเปิดประตูให้ป๊าป๊าดิ เอาเปิดแล้วนี่ว่าเป็นไงวะ เปิดยังโอเคเปิดประปาด้วยโอเคแล้วไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวเรามาดูในเครื่องบินเลยดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นสายการบินไทยนะครับที่ผมสร้างนะครับ
ไหนว่าPANKANOKอยู่ไหนวะเนี่ยงงอ๋อ นี่คือ การบินไทยจริงๆด้วยรักคุณเท่าอะไรครับ
ฟ้า
<laughs> จะพาขึ้นไปดูไหมครับ
โอเคครับนี่ก็ข้างหลังก็จะมีเครื่องบินรบด้วยนะครับ
เหรอไปดูที่เครื่องบินรบอยู่ไหนครับ
ใช่ครับ ข้างหลังครับ
ว้าวนี่เครื่องบินรบเหรอครับ
ได้ที่เปิด
โอ้เครื่องบินรบด้วยไอ
อยู่นะครับ ตอนนั้นออสการ์บอกว่าให้สร้างเครื่องบินรบให้หน่อยก็เลยสร้างไว้เลยนี่
อ๋อไอตรงสีเหลืองๆคืออะไรอะครับ
ไหน มาเป็นไฟบอกว่าเราจะไปทางไหนครับ
อ๋ออ๋อ
ถ้ามีไฟสองจุด ก็จะเป็นข้างหลังครับ ก็มีหางเสือ
อืม
rudder แล้วก็มี elevator ด้วยนะครับ
อ๋อหางเสือคือไหนครับ
นี่ครับอยู่นี่ครับเขาเรียกว่าหางเสือตั้งครับหาง
อ๋อนี่หางเสือแล้ว ladder ไหนครับ
rudder ก็จะติดอยู่ตรงนี้เลยครับ
ตรงไหนครับ
นี่ครับติดอยู่ตรงนี้เลย
อ๋อตรงปลายๆใช่ไหมครับ
ใช่
ปลายหางเสือเรียก ladder นะครับ
ใช่
แล้วมีอะไรครับ
นี่นะครับเดี๋ยวพามาดูสายการบินนี่เลยนะคะ
การบินไทยโอ้โหการบินไทยชอบมากเลยอ่ะ
จะเป็นเครื่องบินแบบ MQ-11 นะคะ
เพราะว่าการบินไทยจะรักคุณเท่าฟ้า
นี่ก็จะเป็นแบบ MQ-11 นะครับ ตกไปหลายครั้งแล้วครับ อันนี้จะเป็นตกไปสองครั้ง
ตกไปสองครั้งแล้วเฮ้ยมีแมงมุมอยู่ใต้กับเครื่องบินด้วย
ไหนอะ
นั่นไงแมงมุมอยู่ใต้เครื่องบินไปจัดการดิ โอ้น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย
เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วเดี๋ยวพี่หนุ่มดูธนูใส่มัน เอ๊ะเอ้ย
ไหนดิ
ถือธนูครับที่นี่ถือธนู
ยิงได้ด้วยอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตรงปีกเครื่องบิน
ไหนยิงมาเนี่ยมันมาเนี่ยแล้วแล้วพี่นกแล้ว
อันนึงเราจะต้องไปด้วยนะครับ
หนีฝั่งนู้นครับ
แล้วเรา หนีไปฝั่งนู้นฮะ
หนีฝั่งนู้นครับ
โอ้ยนะครับ
นี่ไงเห็นแล้วยิงมาเลยพี่นกโอ้ยิงอีก นี่โอ
อะไรใหญ่มา
้จัดการเรียบร้อย
ข้างหลัง
ฮะ
เห็นว่า
โอ
ยิงไม่ให้แม่นยิงให้แม่นยิงมา
้ มีสองตัว
แม่นไหม
แม่นแม่นแม่น โอ้โหเกือบโดนยิงอีกครับ
เดี๋ยวถ้าเราจะยิงนี่เราไปยิง creeper นะครับ
โอ้อีกตัวดิอีกตัวนึงอีกตัวดิ
นะ
อือหือ
ไอ้นี่มันจะค่อนข้างยิงยากนะครับจะใช้ธนูธรรมดากันละกัน นะ
อือหือ
นี่ฮะ เว้ย
อือหือ มีผีด้วยว่ะ
ผีเอ้ย Enderman
ใกล้เข้าไปนี้ใกล้ไปใกล้เข้าไปอีก
Enderman มันจะไม่โดนธนูนะครับเราจะต้องใช้ดาบนะครับตีไปเรื่อยๆมันจะได้
น่ากลัวมากครับ
นะครับเฮ้ยเนี่ยดูดิ มันว้าไปเรื่อยๆนะครับ Enderman เนี่ยโดนไปแล้วหนึ่ง โดนไปแล้วสอง
แล้วพวกผีพวกนี้กองกอยอ่ะ
พี่กองกอย โดนไปแล้วสาม
ตายอย่าง Enderman
Enderman กลัวครับ Enderman กลัว
โอ
ตายไปซะ Enderman
้ ทำไมบ้านพี่หนงมีแต่ผีเต็มไปหมดเลย
ตอนกลางคืนชอบมีซอมบี้ชอบมีอะไรเยอะนะครับ
อืม
นี้ก็จะเป็นเขาครับสามารถมาเล่นน้ำได้
อันนี้เป็นบ้านพี่หนกอีกทีหนึ่งนะ
อีกที่หนึ่งนะฮะ
อันนี้เป็นบ้านพี่หนกใช่ไหม
นะครับสามารถมาเล่นน้ำได้นะครับแค่
อยู่ติดเขาเหรอ
ใช่อยู่ตรงหุบเขาเลยแล้วเรา มีน้ำตกด้วยนะครับ
โอ้สุดยอดอะ
ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามีทางลับด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับ
ไหนป้าดูดิ
มาเลยนะลงเลย
ป้าอยากสไลด์ลงไปแป๊บนึง ว้ามันลื่นนะครับนี่ไงลงมาแล้
นี่ครับให้เราไปตรงนี้นะครับนี่
ว โอ้ยมีโฆษณาเข้าโอ้โหแป๊บนึง
แป๊บนึงนะครับ
ไปครับไปไหนต่อครับ
นี่ฮะมา
ไหนวะ
อยู่ข้างในครับอยู่ข้างในน้ำตกครับ
โอ้
นี่ฮะ
มีน้ำตกไหลลุยน้ำตลอดเลยอ่ะเดินโอ้โหเดินยากมากเลยพี่โหนกเดินลุยน้ำตกอ่ะ แต่ว่าข้างนอกมีแต่พวกไอ้นั่นทั้งนั้นเลยผีอ่ะ อ้าวน้ำตกหายไปไหนวะ
นี่ไงอยู่นี่
ไหนไม่ไหลลงมาเหรอ
ไหลลงมาอยู่นี่ไงในนี้มันจะอยู่ในนี้ฮะ ทำเลย
เฮ้ย บ้านใต้น้ำตก
อยู่ในน้ำตกฮะ อยู่ในน้ำตกแต่ไม่มีอะไรเลยฮะข้างล่างไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่านะ
อ๋อบ้านลับของ PANKANOK ว่ะ
เดี๋ยวถ้าอยากให้ทำอะไรในห้องนี้ก็คอมเมนต์มา
เนี่ยไว้ทำอะไรอ่ะที่นอนก็ไม่มี
อ๋อนี่เป็นห้องอันเป็นห้องที่โอ๊ยแอบคนได้นะฮะ
อ๋อไว้ซ่อนคนเหรอเฮ้ยไปมีทางไปทางนี้ด้วยไปดูดิมีอะไร
ไม่ก็ ไม่ตอนแรกก็จะทำเป็นห้องนอน
อ๋อทางตัน
เป็นห้องนอน
ทุบดิทุบทำเป็นห้องนอนหน่อยไว้นอนตรงนี้มันสวย
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำห้องนอน
ทำห้องนอนให้หน่อยครับเผื่อป๊ามานอน
เดี๋ยวเราใส่ เดี๋ยวเราจะไม่ใช้บล็อกอะไรเลยนะคะเราจะใช้บล็อกธรรมชาติแล้วก็จะวางเตียงไปเลยนะคะ
โอเคเอาดิ
เดี๋ยวเราวางเตียงแล้วก็วางไฟเลยไหม
ได้
เดี๋ยวผมเอาเตียงสีฟ้ากันละกันนะ เตียงสีฟ้านะ บ้าสีอะไร
ป้าเอาสีน้ำเงินได้ไหม
ได้ครับ
นอนสองเตียงใช่ไหมเออนอนด้วยกันโอเค
เดี๋ยวผมต้องเอียงหน่อยนะฮะ นี่แน่
เออ
เดี๋ยวนะฮะ
เป็นหกเตียงสีอะไร
ตอนนั้นผมจำได้ว่ามันมีในคลาสแบร์ที่ผมเคยเล่นนะคะมันมีผมทำได้ว่าผมจำทำที่เลี้ยงหมาไว้ด้วย
อืม
เดี๋ยวผมหาเตียงสีผมก่อนนะครับผมเป็นสีเขียวก็แล้วกัน อ้าวป้าเก็บไปทำไม
นะ
เก็บไปทำไม
เก็บอะไรอ่ะ
เก็บเตียงนอน
ป้าเก็บทำไมมาไม่ได้เก็บเลย
โอเคนะครับ
เออเตียงมาแล้วสวยมีทีวีมีตู้เสื้อผ้าไหม
แล้ว เดี๋ยวเราค่อยทำนะครับ EP หน้านะ
โอ้นี่ ใส่ไฟเข้าไปเหรอ
เฮ้ย
ไฟอยู่กับพื้น สุดยอดสว่างอ่ะ
เดี๋ยวเราทำเป็นพรมไหมฮะทางเข้า
อืม
เดี๋ยว
เอาห้องให้กว้างกว่านี้ดิห้องมันแคบอ่ะ
มันแคบเหรอ
เออขอกว้างๆหน่อย
โอเคเดี๋ยวเราจะขยับมาตรงนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะต้องทุบ bedrock นะครับเราจะต้องทุบ bedrock นะครับ
โอเค
ทุกคนนะครับอย่าตกนะฮะอย่าตกนะฮะ นี่ก็จะเป็นแบบพื้นที่ว่างเปล่านะครับก็จะมีแค่
โอเค
บล็อกกี่ชั้นเนี่ย1 2 3 4
เออวางทีวีให้หน่อยครับตรงข้างเนี่ยตรงนี้ตรงด้านมุมเนี่ยครับ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะวางทีวีนะคะ ไว้ตรงนี้เลย
โอเค
นะฮะเดี๋ยวผมจะใส่นะครับไว้นะครับ
เอ๊ะมันทำไมมันเหมือนมันลอยมันชั้นลอยอ่ะใช่ไหม
ฮะ
วางทีวีตรงไหนอ่ะ
วันนี้ฮะ
โอเค
นี่คือที่นั่งนะฮะ
อ๋อที่นั่งดูทีวีเหรอ
ใช่ฮะที่นั่งทีว
โอเค ยอดเยี่ยมไปีเลย
เดี๋ยวเราจะใส่ทีวีลงไปนะคะเป็นทีวีที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะฮะ
40 นิ้วเลยนะ
40 นิ้ว ดูได้นะ
เออมาแล้ว
นี่ฮะก็เป็นอย่างนี้ฮะ
ทีวีมาแล้ว
เราตั้งขึ้นมาแล้ว นะฮะเดี๋ยวเราจะวางพรมไว้เลยไหม
อ่า
วางพรมไหมวางพรม
วางพรมวางพรมไหม
เดี๋ยวเราวางพรมนะฮะ เราเอาเตรียมพรมเอาพรมสีน้ำเงินลายเขียวไหม
เอาดิ
เราจะเอา พรมน้ำเงินเหลืองไหม
ได้เลย
ผมเอาน้ำเงินเขียวดีกว่านะคะเพราะว่ามันจะได้ตรงกับสีที่เรานอนอยู่นะฮะ
ครับ
อ้าวป้า
ปลาหลุดปลาหลุด
ป้าหลุดแล้วครับ
โอ้โห